คนเข้าใจไม่ได้ง่ายๆว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไรที่ดีที่สุดซึ่งเราก็ยืนยันว่าอย่างชาวอโศกนี่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในโลกเลยนะพูดนี่ไม่ได้เกินความจริงหรอกแต่คนเขาเข้าใจไม่ได้ก็หาว่าอาตมาพูดเวอร์ หลงตัวเองก็ไม่เป็นไรหรอกเศรษฐกิจที่พวกเราทำสำเร็จเนี่ยโดยองค์รวมเป็นสาธารณโภคีนี่ดีที่สุดและไม่มีอะไรเท่า ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะค้นพบและก็ทำได้ในหมู่สงฆ์เท่านั้นทำในฆราวาสไม่ได้เพราะงั้นชาวอโศกเราสามารถที่จะพิสูจน์เศรษฐกิจในระดับสาธารณโภคีได้ จึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากมีในเมืองไทยมีในกลุ่มคนไทยชาวอโศกสังคมหมู่กลุ่มอโศกจะมีกี่กลุ่มในประเทศไทยก็ตามก็ทำสาธารณโภคีสาธารณโภคีจริงๆก็ไม่ได้หมายความว่ามีจุดเดียวจุดสาธารณโภคีสูงสุดทำงานแล้วก็ไม่รับอะไรตอบแทนศูนย์ไม่ใช่คนรับบ้างรับเล็กน้อยรับเล็กน้อยรับมากขึ้นรับมากขึ้นก็ เชื่อมโยงกันแต่มั่นใจว่าจะเดินทางมาสู่จุดศูนย์ไม่มีตัวไม่มีตนไม่รับเป็นของตัวของตนไม่รับเลยทั้งมั่นใจแต่แต่ละคนก็ยังมีกิเลสตามลำดับก็พัฒนาขึ้นมาแต่ความเชื่อมั่นนั้นจะมาจุดนี้สุดสูงสุดนี่คือเครือแห่ของสาธารณโภคีเพราะสาธารณโภคีจึงไม่ได้หมายถึงความจุดสุดยอดจุดเดียวไม่ใช่